เราก็มาคุยกันว่าเอ๊ะกลางคืนเนี่ยตอนที่ครับเซรั่มเนี่ยมันดูแลเรื่องของความชุ่มชื้นใต้เซลล์ผิวละ กันแดดเพื่อไม่ให้หน้าถูกทำลายใต้เซลล์ผิวเพราะฉะนั้น2ตัวคือคู่พี่น้องที่เจ๋งมากๆต้องใช้คู่กันคือเซรั่มและ sunscreen แต่พอตอนกลางคืน หลายคนก็บอกอ๋อตอนกลางคืนต้องปล่อยหน้าเปล่าๆให้หน้ามันพักบ้างผิด คุณปล่อยใบหน้าเปล่าๆไม่ได้นะคุณจะต้องทาครีมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้หน้าคุณแห้ง แอร์พัดลมบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยหน้าคุณพังหมดนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำคือเราใช้ sleeping mask คำว่า sleeping mask คือสารสกัดของเราเป็นเหมือนอาหารให้กับเซลล์ผิวพี่ MD พูดคำว่าอาหารนะ นะครับสารสกัดที่ใส่เข้าไปฟื้นฟู เข้าไปเหมือนกับ ทำให้เซลล์หลุดลอกไอ้สิ่งที่มันดีเหมือนขัดขี้ไคลอ่ะไม่รู้จะพูดยังไงให้มันเข้าใจจริงๆมันไม่ได้เหมือนขัดขี้ไคลจริงๆแต่พูดให้เราเข้าใจเหมือนขัดขี้ไคลของเซลล์ผิวหน้าออก เพิ่มฟื้นฟูเรื่องของภายใต้เซลล์ก่อนที่จะเจอเซรั่มในตอนเช้าและมันมาร์กผิวหน้าข้างนอก ชั้นนอกชั้นกลางชั้นในมันดูแลหมดแต่แน่นอนชั้นในสุดเนี่ยต้องเซรั่มเพราะชั้นแรกกับชั้นนอกก็ผิวหนังที่เราเห็นนะครับมันจะเนียนมันโชว์ชุ่มชื่นมันจะเต่งตึงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดพี่เนยเคยพูดเล่นๆกับคนที่สนิทสนมกันว่าลองใช้เพียงคืนเดียวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลง คุณใช้หมด1กระปุกคุณจะเห็นผิวคุณเปล่งประกายสดใสขึ้นเนียนเรียบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดย้ำเลย พี่เอ็มดีเป็นคนที่ผิวหน้าไม่ได้ดีเป็นผู้ชายที่ผิวแห้งกร้าน แต่วันนี้ถ้ามาเห็นทำไมพี่เอ็มดีดูหน้าผ่องดูหน้าสดใสพี่ดีใช้เยอะมากเพราะเรารู้ว่าเราอายุเยอะผิวหน้าเราไม่ได้ดีเหมือนคนอื่นเขาแต่พอเราใช้รู้สึกเรามั่นใจมีคนมาทักมีคนโอ้ผิวพี่เอ็มดีดีขึ้นพี่ดีอายุเท่านี้แล้วทำไมผิวดีเช็คเช่นเดียวกันวันนี้พี่เอ็มดีคือผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พวกเราครับได้เข้ามาทดลองใช้ตัวนี้ ครับเวลาวิธีใช้ง่ายๆเลยคุณล้างหน้าอันนี้ให้ดูรูปนี้ก่อนเมื่อก่อน คำถามคือเรา พอกหน้าทำไมเรามาร์กหน้าทำไมอันนี้เป็นรุ่นเก่าวันนี้ก็ยังมีคนใช้อยู่แหละครับไม่ผิดครับแล้วแต่ใครจะชอบแบบไหนแต่กรรมวิธีมันอาจจะยุ่งยากสักเล็กน้อยนะครับใช้แล้วก็อาจจะต้องล้างออก แต่วันนี้นวัตกรรมตัวขวามือสุด เปรียบเสมือนหน้ากากอีกแล้ว เหมือนตัวไอ้ตัวช่องกลางนะครับ แต่เราอยู่กับหน้าเราทั้งคืน โดยเป็นครีมนะครับ แล้วมันซึมเข้าไปเนื้อผิวเนียนละเอียดยิบ แล้วเวลาคุณแตะคุณจะเหมือนมีฟิล์มเคลือบหน้าเบาๆเลย แต่เอ๊ะมันจะมีนิ่มๆเหมือนฟิล์มเลย แล้วมันอยู่ใบหน้าไม่เหนียวเหนอะหนะนอนไม่เปื้อนหมอนเลย คุณนอนกี่ชั่วโมง มันดูแลคุณเท่านั้นชั่วโมง นอน 6 ดูแล 6 นอน 8 ดูแล 8 นอน 3 ดูแล 3 มันก็จะดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันดีมากจริงๆ ส่วนตัวพี่เอ็มดีชอบมากๆ เมื่อคืนนะครับ ควักทีเท่ากับหัวแม่โป้งอ่ะ มันโบ๊ะเข้าไปหน้ามันจะเหมือน เอ๊ะทำไมหน้ามันดูเหมือนเปียกๆ นาทีเดียวครับ มันแห้งซึมเข้าไปหน้าหมดเลย มันไม่ได้ระเหยออกนะครับ มันซึมเข้าไปในเซลล์ชั้นในเลย แล้วก็ผิวชั้นนอกถูกเคลือบดูแลทั้งหมด มันหน้านุ่มจริงๆนะพี่เอ็มดีอยากให้พวกเราท้าตัวนี้เลยผลิตภัณฑ์ของ Lion Nut นะครับเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาใช้ประสบการณ์ใส่มันลงไปทั้ง3ตัวนี้เลย เพราะงั้นบอกลาปัญหาผิวหน้าได้เลย คุณมีเซรั่มคุณใช้ sunscreen กลางคืนมีอาหารเสริมบำรุงผิว พี่เอ็มดีพูดว่าแบบนี้นะครับ มันคือ sleeping mask แล้วถ้ามันอยู่หน้าเรานานแค่ไหนแปลว่ามันดูแลหน้าเรานานเท่านั้นถูกต้องไหมนะครับ ผิวหน้าหมองคล้ำผิวหน้ารอยไหม้จากแดด คนอยู่หน้าเตา คนที่ทำกับข้าวน่าสงสารนะ ผิวหน้าผิวกายเขาหมดเลยนะครับ ลดรอยสิว คนที่บีบสิวอะครับเป็นรอยเขาเรียกแผลสิวใช่ไหมมันจะช่วยเรื่องการลดรอยสิวรูขุมขนที่กล้ามันจะกระชับขึ้น แล้วตอนเช้าคุณใช้เซรั่มลงไปอีกทีนะ ภายใน 1 เดือนหรือ 2-3 สัปดาห์ คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของใบหน้าที่ดีขึ้น 100% 100% แต่ในไลออนนัทเขาท้า 7 วัน แต่พี่เอ็มดีเอาแบบทุกผิวหน้าแล้วกัน กระปุกเดียวรู้เรื่อง